Lost shall not be read. Fearful creatures are yet to be sealed. Never again. ก็สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้เราก็จะมา tutorial กันอีกสักตอนนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาสอนทำข้อความเหมือนใน Undertale นะครับ ถ้าเกิดจะให้ตัวอย่างง่ายๆนะ คือเวลาที่เราเล่นเกม Visual Novel เนี่ย เวลาเราสมมุติว่าเรามีข้อความนะ ซึ่งในที่นี้จะใช้เป็นส่วนของ string นี่เองนะฮะ เวลาเรามีข้อความเนี่ย มันจะไม่แบบ สมมตินะประโยคแรกคืออย่างนี้ ประโยคต่อไปมันจะไม่ขึ้นมาแบบบึบ มันจะไม่ขึ้นทีเดียวหมดทุกตัวนะฮะ มันจะขึ้นมาแบบ คือถ้าสมมติว่าขึ้นประโยคต่อไปมันจะขึ้นบอกว่า อย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาทีละตัวนะฮะ มันจะเป็นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คือผมพิมพ์มองไง มันไม่ใช่เอฟเฟกที่โปรแกรมทำนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะทำให้โปรแกรมเอฟเฟกเนี้ยทำยังไง เราก็จะมาสอนกันในคลิปนี้นั่นเองนะ ก็ถึงขอเวลาจัดฉากแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือฉากพื้นหลังนะ คืออย่างแรกที่เราต้องมีนะฮะ ก็เปลี่ยนชื่อนิดนึง กด F2 ครับ เพื่อความรวดเร็ว ไป อย่างที่2เราต้องมีก็คือพื้นหลังข้อความครับ ก็ใช้เวลาดีไซน์อาจจะแป๊บนึงโอเค ได้แผงข้อความกากๆมาแล้วนะฮะ ก็เอาไว้ข้างหลัง เอาอันนี้ไว้ข้างหลังสุด โอเค ต่อไปส่วนที่3ก็คือข้อความนั่นเองนะ ซึ่งข้อความมันจะมีทั้งหมด ผมขอเอาให้มันเต็มช่องแล้วกันนะ แล้วก็ฟอนต์เปลี่ยนยังไง ก็ฟอนต์ก็แนะนำว่าก่อนเปลี่ยนฟอนต์ให้กดเซฟก่อนนะ เพราะว่าบางทีที่เราใช้ฟอนต์ภาษา Thai อ่ะ โปรแกรมมันจะหลุดไปเลยนะ <laughs> ก็แบบบางทีก็มีบั๊กนั้นอยู่นะ ต้องระวังนิดนึง ฟอนต์ 16 ก็โอเคฮะ มันไม่ได้แย่ เพราะว่าเกมเราเป็นเกมไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ก็เราจะมีข้อความ2ส่วนฮะ คือข้อความที่แสดงฮะ กับข้อความที่เป็นเอามาซ่อนตัวไว้ฮะ ซึ่งเวลาเราจะพิมพ์บท เราจะพิมพ์ในนี้ แล้วเราก็จะพิมพ์ต่อว่า เราอาจจะพิมพ์บทไปเรื่อยๆฮะ เช่นผมก็จะพิมพ์ในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ editor ดีๆ ก็มาพิมพ์ในนี้ อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันขึ้นประโยคต่อไปอะไรเงี้ยนี่ขึ้นมาต่อไปแล้วกด enter มา สมมติว่านี่คือประโยคที่2ฮะแต่ว่ามันอยู่ในตัวนี้นะในตัวนี้มันยังไม่มีอะไร เอาจริงตัวนี้มันควรจะเริ่มที่ไม่มีคำว่าอะไรด้วยซ้ำฮะดังนั้นก็ ช่างมัน อ่ะต่อไปที่เรามีตอนนี้มีครบ4อย่างนะฮะก็คือพื้นหลังข้อความตัวข้อความแล้วก็ข้อความซ่อนนะฮะ ต่อไปที่เราต้องมีก็คือเคาน์เตอร์1ตัวฮะเคาน์เตอร์ตัวนี้จะทำอะไร มันจะใช้ควบคุมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ข้อความที่เท่าไหร่นะฮะ เพื่อที่จะช่วยให้เรา keep track ได้ง่ายขึ้นว่าเราต้องทำอะไรต่อนะฮะ เรามาเริ่มเขียนสคริปต์กันเลยดีกว่านะโหใช้ภาษาจะเก่าเลย เราเริ่มมาเราก็ต้องให้มันเริ่มข้อความที่ข้อความ0นะ จากนั้นก็ให้ set paragraph ของข้อความปลอมฮะเป็น paragraph ที่ ข้อ para +1ฮะจากนั้นก็เปลี่ยน alphabet string อันนี้เป็นข้อความเปล่านะฮะเพื่อที่เราจะเริ่มพิมพ์มาทีละตัวนะฮะ ต่อไปอันนี้ก็อาจจะยากหน่อย compare to general value อยู่ตรงอันนี้นะ ตัว main event แล้วก็ เมื่อ ความยาวหรือว่าใช้สูตร str len นะ เดี๋ยวนั่นมันฟังก์ชันภาษา C ไม่ใช่ len ตัวนี้นะฮะ พอทีเมาส์กลางไว้หนึ่งของตัวข้อความจริงหรือว่าตัว string เฉยๆเนี่ยมันน้อยกว่า len ของหรือว่า length นั่นแหละความยาวของ alphabet string ของอันนี้ แล้วก็ เปรียบเทียบกับไปเลยว่ามันน้อยกว่าหรือเปล่า ถ้ามันน้อยกว่า ให้ เซตอันนี้เป็น alphabet string เป็นเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่ ให้ change alphabet string นะฮะเป็น left ของ string 2อันนี้เขียนตามกลับไปก่อนนะ แล้วก็จำนวนตัวอักษรให้เป็น len ของ string 1บวกด้วย1ถามว่าสูตรนี้มันทำอะไรลงไป คือสูตรเนี้ยฮะ ไอสูตร left เนี่ย มันคือจะเอาตัวอักษรทางซ้ายมาแต่เป็นจำนวนตัวเท่ากับค่านี้ ดังนั้นเนี่ย คือมันก็จะเอามาครั้งแรกมันก็แบบ เฮ้ย ความยาวอันนี้ยังเป็น0อยู่ พอครั้งแรกมันก็จะเอามา1ตัวเขาว่าบวก1ไป พอครั้งต่อมาเป็น1ตัว เขาก็จะเอามา2ตัว นะ ต่อไปเราก็กำหนด rate นิดหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้มันพิมพ์รัวเกินไปฮะ เราอาจจะบอกว่าทุกๆ 5 เสี้ยววินาทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ นี่ระบบพิมพ์เรามาแล้ว แต่ว่าผมลืมใส่ full stop ช่างมันเถอะ แล้วก็เราก็ต้องทำปุ่มเพื่อจะเปลี่ยนเป็นประโยคต่อไปใช่ไหมฮะ แล้วก็เพิ่มมาสักปุ่มหนึ่งแล้วเราก็ เพิ่มไปยัง para 1แล้วก็เปลี่ยน paragraph แล้วก็เปลี่ยน value เป็น0เอาจริงๆแค่นี้โค้ดก็เสร็จแล้วฮะ นี่ สวยงามฮะ แล้วก็เหนื่อยนะขอไปเปลี่ยน I am your father มันมีจุดก่อนรู้สึกว่ามัน ขัดใจนะฮะ น่าเรียบร้อย ทีนี้ ผมจะมาเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วตัวละครล่ะ <laughs> คือตอนนี้มีแต่บทพูดแล้วตัวละครเราล่ะ เราอยากให้ตัวละครแสดงแบบ emotion อะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวผมขอไปเขียนบทเพิ่มก่อน สมมติผมเขียนบทไว้ประมาณนี้ฮะเราก็อยากให้มีตัวละครแสดง emotion ได้สักสองสามอย่างอะไรเงี้ยอันจริงมันต้องมีหลายๆอย่างหน่อยนะ แล้วก็เอาตัวละครนี่ไปไว้ข้างหลังก่อน แล้วเราก็เอาอันนี้ไปไว้ข้างหลังสุด อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ ตัวละครที่ผมใช้จะเป็นปาน้อยแล้วกัน เพราะมันง่ายดีนะ มันสามารถวาดได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นพัชชีอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลาแบบทำ essay นิดนึงมันจะช้านะฮะ นี่เราก็วาดปาน้อยออกมาด้วยความเร็วแสงนะฮะ ตืดตืดตืด ตืดตืดตืดโอเค อันนี้คือการแสดงออกที่หนึ่งเดี๋ยวสี นี่ไง นี่ไง นี่การแสดงออกที่หนึ่ง แล้วการแสดงออกต่อมาจะเป็นหน้าตรง เดี๋ยวมันหน้าตรงยังไงเนี่ย ความเบี้ยวของมือเราไหมนะ ตืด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  ตืดตืดหน้าตรงสวย ไปก๊อปวิธีการก๊อปสีเนี่ยฮะกด shift ค้างฮะแล้วก็กดคลิกฮะจะเป็นการดึงสีนะฮะ เราก็สามารถดึงสีข้ามเฟรมได้นะแบบสุดยอด มันโปรแกรมนั้นมันจะเร็วอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็อีกเฟรมหนึ่งขอเป็นหลับตาแล้วกันนะฮะ ดูสีตืดตืด ดูสีเปลี่ยนเครื่องมือตืด ตืด ตืดโอเคประมาณนี้นะฮะ เราไปเราก็อย่าลืมฮะเปลี่ยนanimation speed เป็น0นะฮะเพื่อที่มันจะได้ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ นี่ปาน้อยน่ารัก ผู้ชมบอกอ๋ออย่างอีกอย่างหนึ่งครับเทคนิคคือแบบบางทีอ่ะกล่องข้อความมันไม่ตันนะแบบนี้คือมันเป็นกล่องข้อความทึบนะมันจะมองไม่เห็นท้องปลาน้อยอยู่ข้างหลังนะเราอยากให้เห็นเราเปลี่ยนค่าตรงนี้ฮะที่เรียกว่า blend coefficient นะฮะยิ่งเราปรับเยอะมันยิ่งโปร่งใสฮะผมจะปรับไปสัก29แล้วกันนะเดี๋ยวมันน้อยไป มันก็ไม่น้อยไปหรอกฮะพอดีว่าผมลืมกด enter เย่ แล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวละครเราจะทำยังไง เรามานั่งเทียบ paragraph ทีละอันนะครับแต่ผมก่อนผมขอคอมเมนต์ไว้ก่อนว่า conversation เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าส่วนนี้คือส่วนที่เป็น ไล่ค่าทีละ paragraph ฮะเช่นแบบใน paragraph 0แสดง emotion อะไรใน paragraph 1แสดง emotion อะไรอะไรอย่างนี้นะฮะ เพื่อที่เราจะได้สามารถติดตามมันได้ง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้โปรแกรม lag เราอย่าลืมใส่ only one action เป็น event loop นะเพื่อที่ว่ามันจะทำการเปลี่ยนที่ตอนเปลี่ยนข้อความครั้งเดียวนะฮะมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายครั้งโอเค ต่อไปอันนี้เป็น animation frame ในเฟรมแรกผมก็อยากให้เป็นเฟรม0นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันเริ่มเฟรมที่0โอเค อันที่2อันนี้จะเริ่มบอกว่า change are permanent จากนั้นก็ว่าอันนี้อาจจะเป็นตอนปลาน้อยลืมตาหน้าตรง ต่อมาจะเป็นปลาน้อยหลับตาคือ2แล้วก็กลับมา0ใหม่ อะไรอย่างนี้ฮะ อันนี้คือตัวละครเราสามารถแสดง emotion พร้อมกับการพูดได้แล้วนะฮะ มาดูกัน I am your father. Change are not permanent, yet they are essential. Change bring some exposure. Thy wisdom shall close them. After all, the changes are useful we human have to adapt and overcome. โอเค นี่ก็โอเค มันก็ดีนะฮะสำหรับบทสนทนาที่ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะ ก็
Physics.
โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่เสียงต๊อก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 ที่เราจะเห็นในเกม Visual Novel หลายๆเกมนะ คือเวลาขึ้นข้อความขึ้นมันก็จะมีเสียงต๊อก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 อะฮะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะฮะ เราก็ทำการเล่น sample นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมเลือกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราสามารถเลือกจากไฟล์ได้เลยนะฮะ แต่ผมเลือกเข้ามาแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งลำบากเลือกนะ เรามาลองดูกัน <laughs> รัวมาก รัวจัดๆเลยนะฮะ ซึ่งวิธีการแก้ความรัวแบบนรกแตกนี่นะฮะ ก็ไม่ยากฮะ เราแค่สร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่เล่นเสียงเนี่ยก็ให้มันเล่นด้วยความเร็วช้ากว่านะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันดังไป วิธีการแก้มันดังไปเราแค่เปลี่ยนให้เล่น sample บน channel หนึ่งแทนนะฮะ อาจจะไปเล่น sample นี้บน channel 31 อะไรเงี้ยฮะ จากนั้นเราก็ปรับเสียงของ channel 31 โดยการมาที่ set channel volume channel 31 ให้เหลือ 15 อะไรเงี้ยฮะ เสียงมันก็จะเบาลงนะฮะ อะไรประมาณนี้นี่เองนะ มา ต่อมาเรามาดูวิธีการประยุกต์ใช้กันดีกว่านะครับ Who are you? I'm me. Who am I? I'm you. Lost shall not be read. Faithful creatures are yet to be sealed. Never again. ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์